หลวงปู่ใหญ่ขอมอบที่มาอันลึกซึ้งที่สุดของพระคาถาปัจเจกโพ หรือต่อมาคือพระคาถาเงินล้าน แด่ลูกหลานทุกคนได้จำเริญศรัทธาทำให้ท่องพระคาถาเกิดความขลังยิ่งขึ้น ขอให้ลูกหลานจงรับไปเถิด พระอนุรุทธะพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าท่านเป็นพระญาติในตระกูลศากยวงศ์ที่มีบุญบารมีสูงมาก เพราะตั้งแต่ประสูติเป็นเจ้าชายองค์น้อยท่านไม่รู้จักความว่าไม่มี แม้จะขาดสิ่งของต้องประสงค์มนุษย์อื่นใดไม่สามารถจัดหามาให้ท่านได้แต่เทพยดาจะเนรมิตมาถวายท่านทุกครั้ง ที่มามีอยู่ว่า ครั้งเมื่อพระอนุรุทธะเสวยชาติเป็น นายอนาภาระคนรับใช้ในบ้านเศรษฐี นายอนาภาระแม้ยากจนเข็ญใจยิ่งนักแต่เป็นคนซื่อสัตย์ใฝ่บุญให้ทานมิได้ขาด ก็สมัยนั้นโลกว่างจากพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาแต่มีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาประสูติตรัสรู้เพื่อนำพระสัจธรรมมาโปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์สิ้นเชิง นายอนาภาระได้มีโอกาสถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง นามพระอุปริฏฐปัจเจกพุทธเจ้าหลังจากพระองค์ท่านออกจากนิโรธสมาบัติ นายอนาภาระตั้งจิตอธิษฐานขณะถวายทานว่า เนื้อความพระคาถาบาลีแปลเป็นไทย ก็ด้วยทานอันนี้ความเป็นผู้ขัดสนอย่าได้มีแล้วแก่ข้าพเจ้า ชื่อว่าคำว่าไม่มีอย่ามีแล้วในภพน้อยภพใหญ่ ท่านเจ้าข้าขอข้าพเจ้าพึงพ้นจากการเลี้ยงชีพอันฝืดเคืองเห็นปานนี้ไม่พึงได้ฟังบทว่าไม่มีเลย พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวอนุโมทนาว่าขอความปรารถนาของท่านจงเป็นอย่างนั้นเถิดท่านผู้มีบุญมาก ดังนี้แล้วก็เดินทางจากไป หลังจากนั้นนายอนาภาระได้หมดสิ้นความยากจนกลายเป็นมหาเศรษฐีและทุกภพทุกชาตินับจากนั้นเขาไม่ประสบพบความว่าไม่มีหรือความยากจนอีกเลย ลูกหลานเอ๋ย หลวงปู่ใหญ่จากอรรถาธิบายแก่ลูกหลานให้เข้าใจดังนี้ว่า การถวายทานแด่ผู้รับที่มีความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มีผลยิ่งใหญ่มหาศาลโดยเฉพาะท่านผู้เป็นต้นบุญต้นทางแห่งพระสัทธธรรมประเสริฐ นำพาสรรพสัตว์สู่ความพ้นทุกข์สิ้นเชิง การถวายทานแด่พระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้ายิ่งมีผลมาก โดยเฉพาะหลังจากท่านออกจากนิโรธสมาบัติซึ่งเป็นการปฏิบัติอุกฤษไม่ได้ฉันภัตตาหารเป็นเวลานาน ด้วยแนวทางศรัทธาอันประเสริฐเช่นนี้จึงทำให้เกิดประเพณีตักบาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าขึ้น มุ่งหมายให้ทานที่บำเพ็ญจากการตักบาตรนั้นเกิดอานิสงส์ยิ่งใหญ่ตามวิถีจิตวิถีปฏิบัติของนายอนนะภาระหรือพระอนุรุทธะอรหันตเถระเจ้านั้นแล ครั้นถึงการพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อหลวงปู่ปานโสนันโทพระอาจารย์ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำได้ธุดงค์ไปที่ปักใต้ถึงนครศรีธรรมราชได้พบครูพึ่งหรือบุญพึ่งอายุมากถึงเก้าสิบเก้าปีแล้วแต่ยังแข็งแรง แต่ก่อนยากจนแต่ต่อมาร่ำรวยเพราะเจริญพระคาถาพระปัจเจกโพเป็นเนืองนิด หลวงปู่ปานได้ขอเรียนพระคาถาปัจเจกโพจากครูพึ่ง ซึ่งครูพึ่งได้ร่ำเรียนมาจากพระธุดงค์ในดงก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นแล พระคาถาปัจเจกโพนี้ศักดิ์สิทธิ์มากทำให้ศิษย์หลวงปู่ปานได้ร่ำเรียนท่องปฏิบัติเป็นฌานแล้วจากฐานะยากจนก็ร่ำรวยขึ้นอย่างมหาศาลนั่นคือตระกูลตั้งตรงจิต โดยแก่นสารของพระคาถาปัจเจกโพก็คือ ให้จิตใจของผู้สวดมีพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐบริสุทธิ์ ต่อมาหลวงปู่ฤาษีลิงดำได้ตั้งสัจจะวาจาอธิษฐานนำพระคาถาปัจเจกโพมาเป็นแกนกลางมีมโนยิทธิอัญเชิญพระพุทธเจ้านับแต่องค์ปฐมเป็นต้นมา รวมทุกมหาบารมีอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เข้าด้วยกัน ผนวกกันเป็นหนึ่งเดียวให้ดวงจิตของผู้สวดพระคาถามีที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐครบครันตั้งแต่ต้นจนปริโยสาร ต่อมาเรียกว่าพระคาถาเงินล้าน ลูกหลานที่สวดพระคาถาปัจเจกโพหรือพระคาถาเงินล้านก็ตามหากได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปและแก่นสารแท้จริงของพระคาถาดังหลวงปู่ใหญ่เล่ามา ลูกหลานจะจำเริญจิตวิญญาณให้เป็นฌานได้ลึกซึ้งจิตละเอียดละเมียดละไมปฏิบัติทางกายทางวาจาได้อย่างนิ่มนวลอ่อนโยน เช่น การถวายบิณฑบาตตามปกติ แม้นกับพระภิกษุสงฆ์ปุถุชนทั่วไป แต่ขณะนั้นดวงจิตลูกหลานน้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ ดุจดังได้ถวายบิณฑบาตแด่ท่านทั้งหลาย มิใช่ถวายแก่พระสงฆ์ปุถุชนทั่วไป การถวายทานแต่ละครั้งจึงย่อมมีผลมาก ยิ่งสั่งสมหลายครั้งผลก็ยิ่งมาก จนกระทั่งเกิดอานิสงส์มหาศาลสุดจะประมาณได้ พระคาถาที่ลูกหลานสวดท่องก็จะบังเกิดอานิสงส์เลิศล้ำ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบุญดั้งเดิมที่ลูกหลานสั่งสมมาและบาปกรรมเก่าที่ลูกหลานจะต้องรับใช้มิอาจหลีกเลี่ยงได้ด้วยณลูกหลานเอ๋ย แต่ถึงแม้บุญเดิมมีน้อย บาปเก่ามีมาก แต่หากไม่ท้อถอย ท่องบ่นพระคาถามากเข้า สร้างบุญใหม่มากเข้า ไม่ทำบาปเพิ่ม อานิสงส์ความสำเร็จย่อมจะเกิดขึ้นได้แน่นอน หลวงปู่ใหญ่จักริติยาภิเษก เสริมอานุภาพทิพย์เหนือทิพย์ ประจุพลังถ้อยคำแห่งพระคาถาเงินล้านของหลวงปู่ปานและหลวงพ่อฤาษ๊ลิงดำ ซึ่งแต่เดิมก็ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งอยู่แล้ว ให้บังเกิดทิพยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น ประสิทธิมอบแก่ลูกหลานทุกคนนำไปสวดท่องดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ สัมปจิฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สเพยักขาปรายันติ คาถาปัดอุปสรรค พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม คาถาเงินแสน มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม คาถาลาภไม่ขาดสาย มิเตพาหุหะติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปติฉามิ คาถาเร่งลาภให้ได้ผลเร็ว เพ่งเพ่งพาพา หาหา เรือรือ คาถารวมทุกมหาบารมีบริสุทธิ์ สวดบูชาวันละอย่างน้อยเก้าจบ จนถึงหนึ่งร้อยแปดจบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด อย่าถลำทำผิด หากประมาทขาดสติ โดยอาจพลาดพลั้งแม้แต่เพียงน้อยนิดจะแก้ไขยาก ผิดเล็กน้อยจักฉุดชักไปหาผิดใหญ่โตยิ่งขึ้น อย่าเอาอย่างคนชั่วได้ดีเพราะบุญเก่า ครั้นบุญเก่าสิ้นเขาย่อมพินาศ แต่เรามักมิได้พบเห็นตอนเขาพินาศ จักพบเห็นแต่เฉพาะตอนเขารุ่งเรือง นั่นเป็นเพราะมารมักปิดหูปิดตามวลมนุษย์ไว้ เพื่อจักได้ชักจูงมวลมนุษย์เข้าสู่ทางชั่วได้มาก ยุคนี้มักเป็นเช่นนี้นะลูกหลานเอ๋ย จนกว่าจะถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรโน้นแล มารจึงปราชัยราบคาบ ครั้นสิ้นพระศาสนาศรีอริยเมตไตรแล้วอีกก็นั่นแหละ มารจักฟื้นตัวอีก ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่เช่นนี้ เมื่อลูกหลานรู้ความจริงอย่างยิ่งดังนี้ ก็อย่าพ่ายแพ้มาร ต้องตั้งนะโมปฏิทานแล้วรักษาให้มั่นคง มีเจตจำนงแน่วแน่ว่า จักบรรลุพระสัทธรรมพ้นทุกข์ให้ได้ในพระศาสนาพระศรีศากยมุนีโคดมนี้ หรือพระศรีอริยเมตไตรถัดไป ซึ่งก็จักต้องไม่เกี่ยวข้องกับความชั่ว ผิดศีลผิดธรรมเป็นอันขาด มิฉะนั้นจักไม่สำเร็จตามมโนปฏิทาน ซ้ำร้ายคือจักต้องโทษทัณฑ์อยู่ในอบายภูมิ พระโพธิสัตว์เสด็จมาประสูติตรัสรู้ก็จักมิได้พบพาน ด้วยธรรม พร และเมตตาแด่ลูกหลานทุกคน